กลับมาแนะนำการดูกล้องออนไลน์นะครับผ่านเว็บ browser นะครับ ตัวนี้เป็น Google Chrome นะครับ ก็เข้าไปที่ EZCloud นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ username นะครับ ตัวที่ใช้กับโปรแกรม หรือว่า application ของ unv ตัวนั้นนะครับ ใส่ username password ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วกด login เข้าไปนะครับ จะเจอไซต์งานของเราที่เราเคยดูนะครับใน application unv link ตรงนั้นนะครับตรงมุมขวาสุดนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปตัว E ตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องมีการติดตั้งปลั๊กอินนะครับ ถึงจะเข้ามาได้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมได้ติดตั้งปลั๊กอินไว้ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกให้ช่องปรากฏได้นะครับ สมมติช่องนี้นะฮะผมก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับ ให้เข้าปรากฏนะครับช่องนะ เนี่ยนะครับ ถ้าอยากดูเต็มหน้าจอก็กด เอฟ สิบเอ็ด ไปนะครับ สามารถเลือก ตรงช่องตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอากี่จอกี่จอนะครับตัวนี้จะแปดจอนะครับ